อีกประเด็นหนึ่งที่มันเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกัน
อืม
ก็คือเรื่องของการต่อรองตำแหน่งในครม.
อ่าใช่ใช่
ไอเนี้ยไอเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวพันกันเหมือนกันนะฮะคือเราจะเห็นแล้วว่าพอมันมีการคุยกันเรื่องตั้งรัฐบาลปุ๊บเนี่ยเรื่องเป็น step ก่อนเรื่องการโหวตยกมือให้ในการโหวตนายกรัฐมนตรีก่อนทีนี้มันมี
อืม
point หนึ่งของ “เพื่อไทย”ที่ “เพื่อไทย”เขาพูดบอกว่าถ้าใครยกมือให้เรานะฮะไม่ได้หมายความว่าจะเป็นรัฐบาลร่วมกันเลยนะ
อืม
จะเป็นการเช็คก่อนว่ายกให้เนี่ยมีมีใจกับเราหรือเปล่า
ใจเปล่า
ถ้ามีใจปุ๊บอ่ะเดี๋ยวค่อยถ้าโหวตผ่านแล้วเดี๋ยวไปคุยกันต่อ
อันนี้มัน
แต่ อ่ะพี่ถึงว่าเลย
เออก็อยู่ไง
<laughs> มันก็ตลกนะฮะ คือผมเข้าใจว่าเขาพยายามจะเลี่ยงเรื่อง
อ่า
เรื่องพลังประชารัฐอ่ะ
อ่า
เออ
คือคุณไผ่เรียกบอกว่าโหวตให้หรือว่าเป็นรัฐบาลหรือไม่เป็นรัฐบาลใช่ไหมฮะ
อ่า
“เพื่อไทยก็พยายามจะหลบเรื่องการที่บอกว่าตัวเองจะร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐซึ่งไม่รู้จะหลบทำไมถึงตอนนี้
อืม
มันไม่จำเป็นต้องหลบละ
คือพี่ถึกมองเป็นเรื่องปกติที่ก็ต้องต้องคุยกันในการต่อรอง
ก็ไม่ใช่ปกติก็คือมันมาถึงขั้นนี้แล้วอะ
อ๋อ
คือไม่ต้องปฏิเสธแล้วว่าพลังประชารัฐไม่มา
คือมาถึงขั้นนี้เราไม่ต้องปฏิเสธแล้วมั้ง
อืม
เออ
แต่ทีนี้หมายถึงว่าถ้าคุณบอกว่าไอ้การโหวตให้ก่อนมันก็มันก็ดูจะผิดลักษณะของการข้อตกลงทางการเมืองใช่ไหมคือคือเราไม่ได้บอกว่าการเมืองมันต้องมาแย่งเก้าอี้อะไรต่างๆแต่หมายถึงว่ามันก็เหมือนกับที่ก้าวไกลกับ “เพื่อไทยทำเขาก็คือทำ เอ็ม โอ ยู ด้วยกันก่อนแล้วเขาก็ตกลงเรื่องกระทรวงกันกันเขาก็ตกลงกันแล้วว่าใครทำหน้าที่ด้านไหน
อืม อืม
เอ่อแล้วตัวเองถนัดด้านไหนแล้วด้านไหนมันตกลงกันหมดแล้วแล้วก็ทำ เอ็ม โอ ยู ทำนโยบายร่วมกันใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยรัฐบาล “เพื่อไทยมันไม่มีเลยอ่ะไม่มีว่าตกลงคุณจะทำอะไรคำเหมือนยกตัวอย่างคำพูดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
มันก็เป็นแค่ของ “เพื่อไทยใช่ไหมฮะเรายังไม่เห็นพรรคอื่นพูดเลย
อืม
ใช่ไหมอันนี้คือตกลงแล้วที่บอกนี่ก็คือแบบเพียงแต่ “เพื่อไทยบอกบอกบอกประชาชนว่าเข้าครม.นัดแรกแล้วจะทำประชามติให้ให้ทำประชามติทันทีอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
ทีนี้ครม.คุณมีกี่คนแล้ว “เพื่อไทยเป็นเสียงข้างมากหรือข้างน้อยในครม.
อืม
อืม
มันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันต้องมีข้อตกลงของการร่วมรัฐบาลมันต้องมีใช่ไหมว่าคุณจะทำอะไรบ้างแล้วก็ไอ้ส่วนการแบ่งตำแหน่งอ่ะเขาก็ต้องตกลงกันก่อนแต่ว่ารู้กันภายในรู้กันภายในอันนั้นเขาอาจจะยังไม่ประกาศหรอกแต่ว่าแต่ว่ามันก็ต้องรู้กันก่อนแล้วพรรคร่วมรัฐบาลมีกี่พรรคมีกี่เสียงแต่บอกแล้วว่าว่าเก้า
อืม
เก้าเก้าสสได้หนึ่งตำแหน่ง
เก้าต่อหนึ่ง อ่า
อ่ะ
อืม
นะ <laughs> เพราะฉะนั้นจริงๆมันมันต้องตกลงกันแล้วแต่มันเหมือนกับว่าทำไมยังคลุมเครือใช่ไหมยังเหมือนแบบ
อ๋ออืมอืม
ตกลงกันแล้วแต่ทำไมยังคลุมเครือเหมือนกับแบบยังไม่รู้แน่ว่าพลังประชารัฐ
จะจะเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า
จากพลังประชารัฐแล้วรวมไทยสร้างชาติจะร่วมหรือเปล่าคือ
อืม
อืม
การการเจรจายังไม่ยังไม่อาจจะยังไม่เสด็จยังไม่เสด็จน้ำใช่ไหมฮะ
เสด็จน้ำ อืม
อืม
ประชาธิปัตย์เอายังไงอะไรเงี้ยมันมันมันยังสับสนอยู่มันมันเหมือนกับว่ามันมันไม่ดีลที่ทำกันทั้งหมดนี่มันไม่มันไม่มันไม่แน่นอนไม่มั่นคง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
เพียงแต่ว่ามันก็เป็นการต่อรองกันไปเรื่อยๆมันก็เลยยังไม่ชัด
อืม
ยังไม่ชัดอะไรสักอย่าง
ก็เลยออกมาเป็นลักษณะคำพูดอย่างนี้แต่
อืม ใช่
แต่แต่ความน่าสนใจคือคือเพื่อไทยพูดอย่างนั้นว่าว่าว่าเออเขา
อืม
คือโหวตให้เนี่ยยกมือให้ไม่ได้หมายความว่าจะร่วมเลยไม่ร่วมนะเดี๋ยวไว้ไปคุยกัน
ยกมือก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน
แต่ปรากฏไอ้สิ่งที่มันปรากฏออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งอ่ะพรรคที่มีโอกาสจะเข้าร่วมรัฐบาลอ่ะ
ภูมิใจไทย
เออ
เขาพูดกันหมดแล้วนะผมว่าอาทิตย์อาทิตย์ก่อนอ่ะคนที่พูดชัดๆคนแรกๆคุณท็อปวราวุธ
เออ
อืม
อาทิตย์ที่แล้วคุณท็อปพูดเลยบอกว่าก็ก็อยากได้กระทรวงเดิม
อืม อ่า
มันคือคือคือมันมีประเด็นก่อนว่าเพื่อไทยบอกว่าเอ้ยพยายามจะไม่ให้คนเดิมอยู่กระทรวงเดิมเพราะเดี๋ยวจะกลัวว่าโดนประเด็น
อยาก คุณเศรษฐาไปตอบนักข่าว
อ่า
เออนักข่าวไปถามว่าเออถ้าเกิดว่าต้องเป็นคอรมอยี้อ่ะนักข่าวไปถาม
อืม อืม
เออ
อ่าอ่าอ่า
เออถ้าเป็นคอรมอยี้เนี่ยเอายังไงคุณเศรษฐาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องแบบไม่อยากกระทรวงเดิม
อ่า
เออ
ก็ถูกอ่ะ
ปรากฏว่า อ่า
นะ
มันก็ถูกอ่ะ
เออ
ประชาชนก็ไม่อยากให้เขาอยู่กระทรวงเดิม
ใช่ไหม อ่า
เออ
แต่ว่าวันนี้คุณภูมิธรรมก็มาแก้บอกว่าเหมือนกับแบบไม่ถึงขนาดพูดอย่างนั้นใช่ป่ะ
แค่ไปตอบนักข่าว
เออ
อ่าแล้วแล้วยิ่งชัดวันนี้คุณอนุทินบอกเลยวันนี้
สี่บวกสี่
สี่บวกสี่
<laughs>
มาคนแรกเลยเนี่ย
เออ เนี่ยแล้ววันนี้ดูอารมณ์ดีด้วยนะ เนี่ยดูอารมณ์ดีด้วย
มากกว่าเดิมว่าหานี่สี่บวกสี่อ่ะ
น่าจะมาก
เออว่ะ
แต่ไม่แต่แต่ว่าแต่ว่าถ้าคำนวณเดี๋ยวนะถ้าคำนวณจากจากตัวเลขคือภูมิใจไทยเขามีเจ็ดสิบเอ็ด
โอเค
ใช่แปดเก้าเจ็ดสอง
ใช่ไหม
เอาเอาเก้าหารดิ
เอาเก้าหารคือแปด
เจ็ดสิบใช่ป่ะอ่าเท่ากันแต่ว่าสี่บวกสี่คือเข้าใจว่าสี่รัฐมนตรีว่าการบวกสี่รัฐมนตรีช่วย
คำสิ ช่วย
รัฐมนตรีว่าการสี่ที่ไหนอ่ะ คราวที่แล้วเขาอะไรฮะ
คมนาคม
คมนาคม
เอ่อ
คมนาคมสาธารณสุข
สาธารณสุข
สุข
ท่องเที่ยว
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 แล้วก็
แค่นั้นเอง
เออใช่แล้วก็ที่เหลือที่เหลือเป็นช่วย
ใช่ไหม
ได้มากกว่าขึ้นได้มากกว่านี่
คมนาคมช่วยมหาดไทย
สี่บวกสี่บวกสี่มันได้มากกว่าเดิมนี่
หมายถึงว่าได้มากกว่ารอบที่แล้วใช่ไหมอ่าใช่อันนั้นนะใช่
ใช่ ได้รัฐมนตรีว่าการมากกว่ารอบที่แล้วนี่
อ่าใช่ใช่
เออ
เออเออ
อืมอืมถึงว่าแหละวันนี้อารมณ์ดี
ไม่แล้วก็วันนี้ <laughs> เรื่องตัวเลขเนี่ยแกบอกว่าแกได้แกคิดว่าแกคุยมาสี่บวกสี่เนี่ย
อืม
แกจะเอากระทรวงเดิมด้วยนะ
เดิมก็คือ
สาธารณสุขคมนาคมท่องเที่ยว
สาธารณสุขคมนาคมท่องเที่ยว
อืม ใช่
อืมบวกกับช่วยคมนาคมบวกกับช่วย
อะไรอะไรไม่รู้
เออ
มหาดไทย
ใช่คือนักข่าวไปถามเนี่ยว่าภูมิใจไทยต้องการตำแหน่งเดิมใช่ไหมกระทรวงเดิมใช่ไหมคุณอนุทินบอกเวลาไปหาเสียงเนี่ยก็เอาผลงานกระทรวงเดิมเนี่ยไปนำเสนอ
อืม
ถ้าได้กลับมาทำงานมันก็เป็นความต่อเนื่อง อย่ามาบอกว่าห้ามอยู่กระทรวงเดิมเพราะมันไม่โปร่งใส
อืม
ใครมาพูดแบบนั้นไม่ถูกต้อง
<laughs>
เห็นไหมเนี่ยอย่ามาบอกอยู่กระทรวงเดิมเพราะมันไม่โปร่งใสใครพูดแบบนั้นไม่ถูกต้องเพราะที่ผ่านมาเราทุ่มเทไม่มีปัญหาเรื่องความโปร่งใสเลยถ้าหากไม่ได้ดูแลกระทรวงเดิมก็ต้องไม่ใช่เหตุผลนี้
อ่า
อ้าวแล้วที่มันคาอยู่เรื่องเขากระโดงอะฮะ อะไรเนี่ยเรื่องเอ่ออะไรนะที่แบบเรื่องคุณศักดิ์สยามที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญแขวนอยู่อะ
อ่า ไอ้บริษัทก่อสร้าง
บริษัทก่อสร้างอะ
อืม
ยังกินอยู่กระทรวงเดิมเหรอ
อืม
ก็เนี่ยเขาตอบอย่างเงี้ยผมก็
แล้วแล้วสำหรับเพื่อไทยนะ ถ้ายอมให้คุณอนุทินได้สาธารณสุขเนี่ย คือ มันเหมือนแบบ
คือมันจะย้อนกลับไปตอนที่อันนี้ใช่ไหม
มันมันมันเหมือน มันมันทำไมอ่ะมันเหมือนกับว่า เพื่อไทยต้อง คล้ายๆว่าควรจะต้องหันไปดูนโยบายหาเสียงคือนโยบายหาเสียงของเพื่อไทยเนี่ยมันมีหลายข้อแต่ข้อหนึ่งที่ดีมากเลยคือเรื่องเรื่องสามยกระดับสามสิบบาท
อืมยกระดับอืม
ซึ่งจะทำกระทรวงสุข ซึ่งมันเหมือนกับว่าคือถ้าหมอมิ้งหรือว่าอะไรแบบอาจจะหมอเลียบแบบสนับสนุนอยู่อะไรต่างๆเนี่ยเขาทำเนี่ยนะฮะมันจะเป็นมันจะเป็นระบบที่ดีมากมันจะเป็นการพัฒนาระบบครั้งใหญ่คือ
อืม
อืม
การเชื่อมระบบไอทีเข้าด้วยกัน
ครับ
แต่ซึ่งอันเนี้ยมันต้องใช้ความกล้าต้องอะไรต่างๆหลายๆเรื่องแล้วก็ต้องใช้ความเป็นเอกภาพต้องหลายๆเรื่องซึ่งจะต้องทำให้ได้ เออ แล้วเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยพรรคภูมิใจไทยหาเสียงก็ ก็เหมือนกับแบบเออมันก็ฉวย นี่พูดตรงๆก็คือฉวยไอ้สิ่งที่มันเป็นอยู่ของสปสชที่ทำอ่ะ
ครับ
เขาทำอยู่แล้วเนี่ยเอาไปทำก็คืออย่างเช่น รักษาทุกที่รักษาทุกที่เนี่ยมันเป็นพัฒนาการฮะ
เป็นอยู่แล้ว อืม
พัฒนาการเขาทำอยู่แล้วใช่ไหมคือว่าคล้ายๆกับว่ามันแบบ แล้วอะไรนะ ที่ภูมิใจไทยหาเสียงกันตอนนั้นอ่ะ
มีโรคอะไรอะโรคมะเร็งมั้ง
เออ โรคมะเร็งโรคอะไรเนี่ย
อ่าที่ตรวจ
เครื่องเครื่องเครื่อง
รักษามะเร็งฟรี
อ่าอ่า
เอ็มอาร์ไอใช่ไหม
แล้วมันฟรีมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วครับ
อืม
อ่า
มันฟรีมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าแล้วมันไม่ใช่เพิ่งฟรีตั้งแต่ไทยรักไทยทำอ่ะ
เดี๋ยวนะไม่แน่ใจว่า
มันฟรีมานานแล้ว
เออ
แล้วก็ไอ้รักษาทุกที่เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาหรอกเพียงแค่คุณทำระบบไอทีให้ดี
อืม
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นนโยบายที่น่า
อ่า
น่าเสียดายมากๆแล้วแล้วควรจะแบบเอ่อ เพื่อไทยควรจะต้องรักษาไว้แล้วต้องต้องเอาทำให้ได้คือเรื่องยกระดับสามสิบบาทนี่แหละ เพราะถ้าคุณทำเองคนจะเชื่อมั่นแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วแต่ถ้าให้อนุทินทำ
อ่า
นะมันก็จะมีปัญหาอะไรต่างๆซึ่งแบบ มันก็
ก็
มันไม่เหมือนทำ
ไม่ใช่เจ้าของนโยบายใช่ไหม
มันไม่ใช่เจ้าของนโยบาย
อ่าเพราะสาม
อืมอ๋อนี่นโยบายนี้เครื่องฉายรังสีรักษามะเร็งฟรีทุกจังหวัด
อ่าเออเอออันนี้แหละ
ใช่ใช่แต่เวลาเขาไปเขาไปติดป้ายเขาบอกว่ามะเร็งฟรี จริงๆมันมะเร็งฟรีมันฟรีมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าแล้วฮะ
อ๋อ อ่า
ที่ทำระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้านะ
ครับ
<laughs> แต่เขาจะไปทำเรื่องเครื่องฉายเครื่องฉายรังสีทุกจังหวัดซึ่งจริงๆแล้ว มันยังมันยังต้องใช้เวลาแล้วมันไม่ใช่ง่ายมันใช้เวลาอีกหลายปีมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ทั้งเรื่องคนด้วยใช่ไหมเรื่อง
บุคลากรทางการแพทย์อะไรเนี่ยที่จะใช้กับเครื่องฉายมะเร็งอะไรต่างๆมัน
อืม
อืม
มันคือมันดูเหมือนว่า ตั้งงบแล้วคิดว่าตั้งงบแล้วก็เอาไปซื้อมาตั้งเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่มันใช้ได้ทันที
อืม
มันไม่ใช่แค่นั้น
ครับ
ถ้าแต่ว่าว่าไปที่ผมเริ่มเห็นการเคลื่อนไหวของบุคลากรทางการแพทย์แล้วนะพอมีข่าวว่าคุณอนุทินจะกลับมาเนี่ย
ใช่ ใช่อันนี้คืออันนี้คือประเด็นที่เพื่อไทยเองก็ควรจะแบบต้องต่อรองอะว่า
เออ
คุณจะยอมให้อนุทินคุมสาธารณสุขต่อได้ไงสำหรับผมผมคิดว่านโยบายเพื่อไทยที่ดีมากคือที่ คิดกันมาเนี่ยก็คือแน่นอนว่าอาจจะคุณหมอเลียบคิดอะไรคุณหมอมิ้งทำอะไรคิดอะไรก็คือ
อืม ครับ
ยกระดับสามสิบบาท
อืมซึ่งถ้าอยู่ถ้าอยู่ในมือเพื่อไทยมันจะเป็นประโยชน์มากกว่า
ใช่ มันจะ
และขับเคลื่อนได้ง่ายกว่า
เข้าใจคือคนที่ทำงานกับมือเขาทำมาเรื่อง
อืม เขาทำมาตั้งแต่เริ่มคือแฟ้มเก่ายังมีอยู่ใช่ไหมคือแฟ้มเก่าเอกสารเก่ายังมีอยู่ในมือต่อยอดได้เลย
ความเข้าใจแนวคิดความอะไร
อืม
อ่า
ต่างๆนี่มัน
อันเนี้ยสำคัญอืมก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจเหมือนกันว่าจะจะจะคุยอย่างไรทีนี้พอมันเป็น พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยเออเป็นเป็นจุดหนึ่งที่ จะมองว่า อาจจะเป็นจุดลำบากใจของเพื่อไทยด้วยหรือเปล่าส่วนหนึ่งคือพอพออย่างที่พี่ถึกพูดเมื่อช่วงต้นอ่ะ
ใช่
พอสถานการณ์มันเดินมาสู่จุดนี้ปุ๊บเนี่ย เอ่อกลายเป็นลักษณะเหมือนกับว่าอำนาจต่อรองอ่ะของเพื่อไทยมันน้อยลง
น้อย มันน้อย
อืม
และ
มันน้อยลงเรื่อยๆ
เออและกลายเป็นว่าอำนาจต่อรองจะไปอยู่กับพรรคโน้นพรรคนี้ที่เข้ามาร่วม อะไรเงี้ยซึ่งจุดนี้เพื่อไทยต้องคิดให้ดีเหมือนกัน
เรายังไม่รู้เลยว่ารวมไทยสร้างชาติต่อรองอะไรอีกอะ
เออเพราะเขายังไม่แพลมมาเลยนะอ่า
อืม
นี่นี่วันนี้วันนี้รวมไทยสร้างชาติเองเองก็พูดนะคือเขาบอกประมาณว่าก็ก็รออยู่นะ แต่เขาบอกไม่มีต่อรองเก้าอี้นะพี่ถึก
คุณเอกนัฏเหรอ
เลขาเออเลขาเอกนัฏบอกว่าคือตอนนี้เพื่อไทยยังไม่ได้เชิญทราบว่าจะมีการเชิญ
อ่ะ
แต่จนถึงวันนี้ยังไม่เชิญแต่เท่าที่ฟังเนี่ยเขาบอกเท่าที่ฟังข่าวเนี่ยนะ
ยังไม่ได้เชิญ
อืม
คาดว่าจะมีการติดต่อมา
ฮะ
เขาก็ดีลุกคิดกันแล้วในสี่เก้าอี้
เนี่ยครับ
ฮะ
หมายถึงว่ารวมไทยสร้างชาติสี่เก้าอี้อ้าวก็สามเก้าสี่
อ่า ก็สี่สิ นะ กี่ที่นะ
สามสอง
อ่า
อ่า
อืมเพราะว่าเขาได้สามสิบหก
อ่า
อ่าสามสิบหกสส
เออเออใช่
อ่า
อ่าก็จะได้ถ้าหารเก้าก็อ่า
ใช่ ข้อสี่ พอดีเลยอะ
สี่
สี่เก้าอี้
สี่เก้าอี้
สี่พอดีเป๊ะเลย
ใช่แล้วถามว่าสี่นี้อะไรบ้าง
เห็นไหม ธนกรมั้ง
<laughs> โอ้ยนี่ต้องเรียกท่านรัฐมนตรีแล้วเหรอ
เออ
เออ
ธนกรเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกแล้วก็เวลาที่ ก้าวไกลอภิปรายคุณเศรษฐาเนี่ยก็ธนกรก็มาปกป้องเนี่ยคิดภาพไม่ออกเลย
แต่ทีผมกำลังจินตนาการตามพี่ถึกอยู่เออก็เป็นอะไรที่
สมมุติว่านะสมมุติว่าใช่ไหม
แปลกดีเหมือนกัน แปลกดีเหมือนกัน
เออ
เออ
ขอร้องนะอย่า ตกลงกันให้ดีๆนะให้ภาพมันพอดูได้นะ
เออแต่เขาบอกแต่เขาบอกว่าเออเนี่ย เรื่องของของรัฐมนตรีเนี่ยเขาไม่ต่อรองนะ
อืม
คือก็ไม่ไม่ได้ไปเน้นไม่ได้เน้นไปที่เรื่อง
ใครมันไม่ต่อรองทุกคนมันต่อรองเท่านั้นแหละ
เออแต่แต่เออมองในความเป็นจริงทางการเมืองอะไอ้เรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีเนาะคือถ้ามองในสภาวะปกติของการเมืองก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องคุยอะต้องต่อรอง
ใช่
เพียงแต่ว่าต่อรองมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยไอ้นี่น่าสนใจแต่ที่อำนาจต่อรองเนี่ยอันเนี้ยพี่ถึงมองว่ารวมไทยสร้างชาติเขา อำนาจต่อรองเขา
เขาก็สูงสิ
เขา
ถ้าเขามีสวอ่ะ ถ้ารวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐมีสวอำนาจต่อรองเขาก็สูงสิ
อ่า
อืม
อืม
เนี่ย
อืมอืมอยากเห็นรวมไทยสร้างชาติได้ได้กระทรวงอะไร
พลังงานมั้งที่เขาอยากได้ไม่ใช่เหรอ
เออเออเห็นพูดแต่แย่งกันเยอะนะแย่งกันเยอะ
คือคือผมตั้งข้อสังเกต เอาเดี๋ยวว่าเราเชียร์ก้าวไกลก็บอกว่า
อืม อืม
เออ แต่ตอนภาพของเราที่ภาพที่เราเห็นตอนก้าวไกลกับ เพื่อไทยมันเป็นเอกภาพนะฮะ หมายถึงว่า
อ่า
มันมีกระบวนของการทำงานที่เราเห็นชัดอะ เอ่ออย่างเช่นเอ่อเราก็เท่าที่เรารู้กันมันก็จะมีแบบ
อืม
ก้าวไกลก็จะไปทางมหาดไทยกลาโหมศึกษาแล้วก็เขาก็ไปรู้เรื่องกระจายอำนาจเรื่องอะไรเรื่อง
อืม เชิงโครงสร้างหน่อย
อ่า
ปฏิรูปกองทัพเรื่องโครงสร้างอะไรของเขาเรื่องคลังเพื่อทำงบประมาณฐานสูงเข้าไปทางนั้น
ครับ
เพื่อไทยก็ทำเรื่องเศรษฐกิจ
อ่าใช่
อ่า
ใช่ไหมฮะเพื่อไทยก็ทำเรื่องเศรษฐกิจก้าวไกลจะมีขอก็คือแรงงานมีอะไรนะ
ใช่ คลังมั้ง
มี ดี เอส
อืม
คุณเท้งอ่าใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยเรื่อง
อืม
แบบเนี้ย ส่วนที่เหลือก็เพื่อไทยหมดที่ทำเรื่องเศรษฐกิจเรื่องพาณิชย์เรื่องคมนาคมเรื่องอะไรพลังงานคือมันเห็นชัดอ่ะคุณทำงานที่คุณถนัดอ่ะ
อืม อืม
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม
อืม
ทำงานที่คุณถนัดแต่ว่า พออันนี้มาเนี่ยมันจะผสมแบบที่ เพื่อไทยเองก็ กุมขมับเพราะว่า มันก็บอกว่าคุณจะเจอกับทีมงานที่แบบใช่ไหมคุณอนุทินเขาก็จะจองตรงนั้นจองตรงนี้ของเขาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ พลังประชารัฐก็มาตรงนี้ตรงนั้นต้องการมหาดไทยหรือเปล่าคุมตำรวจหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมแล้วก็พลังรวมไทยสร้างชาติจะมาตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันมันเป็นมันเป็นมันไม่ใช่ว่าเพื่อไทยมีอำนาจต่อรองสูงนะแล้วมันก็จะแบบมันจะเจอแบบเนี้ยถ้าตั้งรัฐบาลสำเร็จ ความเป็นเอกภาพในการทำงานหรือว่าการทำงานในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่เพื่อไทยอยากทำอ่ะมันจะไม่ได้เต็มที่
อืม
อืม
ชุดเดิมเนี่ยเห็นความชัดเจนชุดเนี้ย มีความขมุกขมัว
คือ
เอออย่างแต่อย่างน้อยมีคน
ดูไม่ออก
เราก็เชื่อได้ว่าคุณตีนุชจะเป็นรัฐมนตรีศึกษาต่อนักเรียนเลว <laughs> ดีใจ
คือคือกลาย
เดี๋ยวก็ได้มียกขบวนกันไปหน้ากระทรวงอีก
กลายกลายกลายเป็นว่าโจทย์โจทย์แรกที่ที่คนจริงๆอาจจะไม่ได้คาดหวังก็ได้นะแต่พอโจทย์แรกที่มันมาเป็นแปดพรรค มันไม่คาดหวังไปแล้วคือว่าเขาจะเห็นว่ามีการจัดวาง โดยเอางานตัวเป็นตัวตั้ง
ใช่
และเอาคนไปใส่
อ่า
อืม
อ่า
ด้วยตามความถนัดแต่ว่าพอมันมาเป็นโจทย์ใหม่ในในโจทย์การตั้งรัฐบาลแบบนี้เนี่ยพี่ถึกมองว่ามันจะกลายเป็นกลับข้างแล้วคือมันจะกลายเป็นว่าต่อรองตำแหน่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ต่อรองตำแหน่ง
อ่าไม่ได้ไม่ได้เอางานมาเป็นตัวตั้ง
เอาพรรคเป็นตัวตั้งไหม
เอาพรรคเป็นตัวตั้งความต้องการของพรรคที่ที่จะมาแล้วก็ซึ่งเขาไม่ได้มีแค่สส
อ๋อ ก็กลับไปเป็นแบบเก่า
เขามี
อืม
เขามีสวด้วย ใช่ไหม
อืม
เขามีสวเป็นอำนาจต่อรองด้วย
ซึ่งอำนาจมันจะสูงกว่า
ใช่
อืมเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเห็นหน้าค่าตารัฐบาลหน้านี่คือมันก็
มันก็เหนื่อยสำหรับเพื่อไทยแหละพูดนะ
อืมก็ทำงานเหนื่อยอืม
ง่าย
อืม
อ่ะเป็นกำลังใจให้เขาหน่อย
จะวางตรงนู้นตรงนี้ก็มีคำคำถามอะจะวางตรงนี้คนนี้ให้คนนี้ก็จะเป็นคำถามต่ออะว่าเฮ้ยเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
ครับ อืม
อีกพรรคหนึ่งเนี่ยพรรคเนี้ยพรรคนี้ก็อย่างที่ที่คุณน้องบอกอะว่าก็เป็นพรรคแรกที่ออกมาพูดเลย
อืม
ต้องชัดนะ
อืม
ต้องชัดก่อนโหวตนะตำแหน่งอะและต้องกระทรวงเดิมได้ด้วย
อืม
ลูกท็อปคุณท็อปวราวุธ
อืม
คุณท็อปวราวุธเนี่ยนะฮะก็วันนี้ให้สัมภาษณ์นะฮะยืนยันยังไม่มีใครติดต่อมานะฮะเพื่อไทยยังไม่ได้ติดต่อมานะครับพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไงนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะโหวตนายกเมื่อไหร่นะครับหลักการหลักๆในการร่วมรัฐบาลนักข่าวถามหลักการคืออะไรคุณท็อปบอกไม่ได้คุยกัน ยังไม่คุยกันเรื่องตำแหน่งนายกเอ้ยขออภัยตำแหน่งรัฐมนตรี
อืม
แต่ตามธรรมเนียมทุกอย่างก็ก็รู้กันดี ว่าท้ายที่สุดเนี่ยพอรู้ว่าสสฝั่งรัฐบาลมีเท่าไหร่
อืม
ก็เอาไปหาร สามสิบห้า นะครับ
อืม
ก็เป็นการหารเลขตามปกติ ต้องคุยกันแต่วันนี้ยังไม่ได้คุย
ครับ
อ่า นี่
อืม ที่
ชาติไทยพัฒนา
ที่บอกว่ายังไม่เชิญมานี่คืออย่างเป็นทางการใช่ไหม
โอ้โหคุณเชื่อเหรอว่าเขายังไม่คุยกันอ่ะ เอาที่
เป็นพรรคที่คุยง่ายที่สุดแล้ว
ฮะ เบอร์เนี่ยต้องกดติดหัวใจไว้เลยเนี่ยมันเป็นพรรคแรกที่ต้องโทรหาวะเนี่ย
ก็คุณทักษิณเอ่ยชื่ออะ
พรรคที่คุยง่ายที่สุดแล้ว
เออ
ยังไงก็เป็นรัฐบาลแน่
อืม
ก็คือแต่แน่นอนว่าเขา นั่นแหละก็จะมีข้อต่อรองเรื่องกระทรวงทรัพย์นั่นแหละใช่ไหมซึ่ง จริงๆผมว่า เพื่อไทยคงไม่มีปัญหามั้งแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาสำหรับคนที่ติดตามตรวจสอบว่า คุณอยู่มาสี่ปีอ่ะมันก็มีปัญหามันไม่ใช่บอกว่ามันไม่มันเคลียร์หมดทุกอย่างใช่ไหมมันมีมันมีอะไรต่างๆซึ่ง
อืม ตอนนั้นอธิบดีเรื่องนี้ไงเรื่องอธิบดีอ่ะ
ถึงแม้ว่าคนส่วนหนึ่งจะมองว่าเออคุณวราวุธแกก็อาจจะ
อืม
ไม่ได้แบบเป็นคนอะไรแบบที่มีอำนาจอะไรตรงมาก
อืมอืม
แต่มันก็มีปัญหาแหละ
อืม
อืม
ตกลงแล้วคุณจะยังไงอ่ะ
ครับก็ต้องพิสูจน์กัน
อ่า
อืมเอาเป็นว่าโดยภาพรวมของเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีในครม.เนี่ยพี่ติ๊กก็มองว่าไม่ง่ายเนาะภาพรวมคือ
โอ้ไม่ง่ายครับภาพรวมนี่คือ
เอ่อเขาเรียกจะต้องเจออาการขี่คอแน่นอน
ขี่คอหลายชั้นน่ะลุมขี่คอกัน
โอ้หลาย หลายหลายหลายชั้นเลยนะ
เหมือน
ถ้าเขียนการ์ตูนนี่ก็คือแบบนี้
อ่า
เหมือนหนังหนังหนังผีอ่ะ
อ่า
ชัตเตอร์
แบกและขี่คอ
เฮ้ยแต่แต่ถ้ามองอีกแง่นะพี่ถึกคือเพื่อไทยเขาก็ไม่ใช่ว่าคนไร้ประสบการณ์นะเขาก็เป็นพรรคการเมืองหลายสิบปีเออ
มีเขาก็มีครับเขาก็มีเขาก็มีประสบการณ์เรื่องพวกนี้
ไอเรื่องยิ่งการเจรจาต่อรองเนี่ยคนระดับพี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยไม่ธรรมดา
ใช่
เออเพราะฉะนั้น มองว่าคืออาจจะเจอโจทย์ยากแต่ท้ายที่สุดก็น่าจะ
ใช่แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจออย่างนี้
อ๋อโจทย์มันเป็นอีกแบบ
อืม
ที่ผ่านมาชนะครึ่งครึ่งนี่
อ่ะเขาเสียงเขาเยอะ
อืม อืม
ชนะเกินหมดนี่
แต่นี่คือพอรวมกันฝั่งนู้นเยอะกว่า
ไทยรักไทยถึงแม้ว่าจะ ยังไงเขาเป็นรัฐบาลแน่ๆแล้วก็อยู่ที่ว่าเรียกใครมาเป็น
อ๋อมันกลับกันนิดนึง
อ่า คือวันนี้ วันนี้มันกลายเป็นร้อยสี่สิบเอ็ดต่อร้อยแปดสิบเอ็ดใช่ไหม อ่าฝั่ง
ร้อยแปดสิบแปด
ร้อยแปดสิบแปดด้วยเออโดนฝั่งร้อยแปดสิบแปดต้องมาเคลียร์
อืม ร้อยแปดสิบแปดบวกสว
สวอีก
เออ
เออก็เป็นโจทย์
มันก็เหนื่อยครับร้อยห้าสิบถ้าเราเรานับประชาชาติที่เป็นพันธมิตร
เป็นโจทย์เป็นโจทย์ที่
อ่า
อืม
ร้อยห้าสิบเอ็ดถ้าเรานับพลเอกเสรีพิสุทธิ์
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ ยังพอได้
ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายของเพื่อไทยกับสภาวะอาการเจออาการขี่คอแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวคงได้เห็นฝีไม้ลายมือของผู้ประสานงานของทางฝั่งเพื่อไทยเขาว่าจะจบดีลนี้กันยังไงนะฮะในแง่ของรูปร่างหน้าตาครม.แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผ่านนายกให้ได้ก่อน
ครับ อืม อืม
แต่อย่างน้อยก่อนถึงนายกก็ต้องคุยแหละ
คือ
ต้องคุย
มันยังไม่ร้อยหรอกแต่หมายถึงว่ามัน คนก็ตุ้มตุ้มต่อมๆอยู่ก็จะรอดูกันอยู่แต่ผมผมก็ยังเชื่อว่ามันยังไม่ร้อยแต่ว่า
อืม
มันแปดสิบเก้าสิบไปแล้วล่ะเว้นแต่คุณเศรษฐาแบบคล้ายๆกับว่าโดนจ้องเล่นจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันต้องไปดูว่า
หน้างานอีกที
มีเออดูหน้างานมันมีผลขนาดไหน
อืม
อืมอืม
ครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ